สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ในช่องของต้นยูสคาร์ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วเป็นประจำเหมือนเช่นเคยครับเราอยู่กันที่เดิมครับเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพวันนี้ผมมีรถบ้านออกห้างมือเดียวป้ายแดงมารีวิวกันอีกแล้ว ใครที่กำลังมองหากระบะ 4 ประตูตัวท็อปขับ 4 นะต้องบอกว่าคันนี้เป็นรุ่น 4 wheel นะครับมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับ Toyota Hilux Vigo ปี 06 รถสวยราคาประหยัดได้ตัวท็อปเครื่อง 3,000 4 wheel ด้วยนะครับเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดมาพร้อมเกียร์ 4 นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นปี 06 นะครับ 3.0 D4D เกียร์ธรรมดาปี 06 มาพร้อม 4 wheel นะครับ 4x4 ราคาหน้าป้ายเราตั้งไว้ที่ 415,000 บาท แต่วันนี้เราไม่ขาย เราขายเพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดคันนี้ไม่มี VAT นะครับ ฟรีโอนให้เลย ใครสนใจรีบเลยนะครับ รถสวยคุณภาพเกรด A ต้องแอบกระซิบกันว่าคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ มาดูความสวยงามของเจ้า Hilux Vigo กันนะครับ ปี 06 นะครับ เครื่อง 3,000 ตัวท็อปขับ 4 นี่ครับ ด้านหน้าของเขานะครับ เจ้าของเดิมเขาใส่ตัวไฟวงแหวนมาให้ด้วย แล้วก็มีไฟ daytime ให้ด้วยนะครับ กระจังหน้าเป็นสีเทา ตัดด้วยคิ้วโครเมียม ตัวรถเป็นสีดำนะครับ มีกระจกมองมุมให้ด้วยนะครับคันนี้ไฟตัดหมอก fog lamp มาครบเลยนะครับ และได้ล้อแม็กด้วยนะครับ ล้อแม็ก VIP ใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะ ขนาด 22 นิ้วนี่ครับ ใส่มาให้ครบเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ 3.0 D4D นะครับคันนี้มาพร้อมเกียร์ธรรมดาขับสนุก แล้วก็มาพร้อมฟังก์ชันการขับขี่เป็นแบบ 4x4 ด้วยนะครับ รุ่นนี้หายากเป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงนะครับ ก็จะมีชายบันไดข้างให้แบบนี้นี่ครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ ครอบด้วยโครเมียมนะครับผมมือจับเป็นโครเมียม ตัวรถเป็นสีดำนะครับ โครงสร้างเดิมๆเลยคันนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ มาพร้อมสัญลักษณ์นะครับ 4x4 4 wheel แล้วก็มีตัวฝาครอบท้ายกระบะให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ มีตัวฝาครอบท้ายกระบะให้ด้วย วันนี้วันที่ 17 นะครับ มกราคมเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ อัปเดตรีวิวนี้พร้อมกับฟังนะครับหวยออกกันด้วยวันนี้นะครับ วันที่ 17 มกรานะครับ เนื่องจากเมื่อวานเป็นวันครูนะครับ วันนี้เลื่อนมาออกวันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านที่สนใจคันนี้นะครับ ซื้อสดไม่มี VAT ฟรีโอนให้เลยราคา 399 เท่านั้นนะครับ จากราคา 415 เหลือ 399 นะครับ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับ มาดูด้านท้ายกันก่อนเลยนะฮะ ด้านท้ายเจ้าของก็ใส่เป็นไฟรมดำมาให้แบบนี้นี่ครับ ไฟท้ายรมดำมาให้แบบนี้สวยงามนี่ครับ มือจับเป็นโครเมียมโลโก้ต่างๆ อยู่ครบเลยนะฮะ เป็นตัว 3.0G 4 wheel นะครับ เป็นตัว 4x4 Toyota Hilux Vigo ปี 06 ครับ โครงสร้างเดิมๆ สภาพเดิมๆ เลยคันนี้สวยๆ นะครับ มาดูด้านใต้กันนะครับล้อยางอะไหล่อยู่ครบเลยนี่ครับ ด้านล่างนะครับ สวยๆ เนียนๆ เลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ ให้ส่องดูด้านล่างเลยนะฮะนี่ครับ สวยๆกันเลยทีเดียวด้านล่างนะครับคันนี้เป็นตัว 4 ประตูยกสูงนะหรือตัว Prerunner นั่นเองนะครับมาพร้อมยางอะไหล่ครบนะครับล้อแม็ก 22 อยู่ครบเลยนะครับตัวกันชนท้ายเดิมๆสภาพเดิมๆอยู่ครบหมดเลยนะฮะใครสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้นี่ครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับเป็นตัว Hilux ตัว G นะครับไฟท้ายนะครับใส่เป็นตัวไฟรมดำมาให้นะครับสวยงาม นี่ครับ โลโก้ 4x4 Off Road นะครับผม นี่ครับล้อแม็ก 22 นิ้วนะครับคันนี้ นี่ครับ สวยงามนะครับโครงสร้างสวยมากครับรอบคันเดิมๆเลยกระจกก็เดิมนะครับโครงสร้างเดิมคันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับใครสนใจรีบคว้าไว้เลยนะไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับจากราคาหน้าป้ายขายอยู่ที่ 415,000 วันนี้ขายเพียง 399,000 นะครับฟรี VAT ไม่มี VAT เพิ่มนะครับสำหรับตัวซื้อสดนะครับ นี่ครับซื้อสดฟรี VAT ฟรีโอนให้เลยนะครับสวยๆเลยคันนี้ Toyota Hilux Vigo นะครับปี 06 เครื่อง 3,000 D4D นะครับเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel อันนี้คือภายนอกนะครับดูภายนอกกันไปแล้วเข้าไปดูภายในคันนี้กันต่อเลยนะครับผม นี่ครับ D4D 3.0 นะครับเป็นตัว G 3.0 นะครับ ฝาครอบโครเมียมอยู่ครบมือจับเป็นโครเมียมกุญแจนะครับอยู่ครบเลย มาดูกันด้านในนะครับด้านในก็ได้เบาะหนังด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่ครับ ด้านในได้เบาะหนังนะครับ เกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับแล้วก็มาพร้อมฟังก์ชันการขับขี่นะครับเป็นตัว 4 wheel นี่ฮะมีเกียร์ 4 ให้ด้วยนะครับนี่ครับ เห็นไหมฮะมีเกียร์ 4 ให้ด้วยนะครับเบาะหนังสีเบจนะครับ แผงประตูก็เป็นหนังเช่นกันนะครับเบาะหนังสีเบจสภาพภายในสวยกิ๊บเลยนี่ครับสภาพสวยมากคันนี้นะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับสติกเกอร์ความดันลมยางต่างๆอยู่ครบหมดน็อตทุกตัวเดิมๆเลยคันนี้สวยกิ๊บเลย นี่ครับ Toyota แท้นะครับนี่ครับ Toyota แท้โลโก้ Toyota แท้อยู่ครบหมดเลย นี่ครับ นี่ครับ4ประตูยกสูงนะครับคุณผู้ชมใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลย นี่ครับ ภายในสวยกิ๊บเลยครับ ภายในสวยมากนะครับเบาะหนัง นะครับได้เบาะหนังนะครับ4ประตูยกสูงภายในได้เบาะหนังนะครับแผงประตูสวยๆเดิมๆเลยนะฮะตัวบริเวณที่ปรับกระจกนะก็ใส่ตัวแคปร่ามาให้ด้วยสวยงามมากๆเลยนะหลังคา นะฮะหลังคาก็เดิมๆร่องหลังคาเดิมๆนะครับไม่มีบุบ ไม่มีซีดด่างนะครับรถดูแลรักษาดีมากเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีรถมือเดียว นะคนรถมือเดียวนะใครได้ไปนี่คือโคตรคุ้มเลยคันนี้ นี่ครับเกียร์ธรรมดา5 สปีดมาพร้อมฟังก์ชันการขับขี่เป็น4 wheel นะครับ สวยงามนะครับเป็นพวงมาลัย4ก้านแบบนี้นะครับ นี่ครับเครื่องเสียงนะครับใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับดูหนังฟังเพลงได้นะครับคันนี้ระบบแอร์แอนะล็อกเดิมๆ standard เลยนะครับมือตัวเบรกมือ ที่เก็บของต่างๆนะครับ แล้วก็เก๊ะใส่ของต่างๆนะครับครบเลยนะครับที่วางแก้วน้ำด้านล่างก็อยู่ครบเลยนะครับตัวเบาะได้เบาะหนังมาให้ด้วยนะครับคันนี้ นี่ครับได้เบาะหนังมาเลยนะครับเพดานสวยสะอาดนะครับเป็นรถมือเดียวราคาหน้าป้ายให้ดูกันก่อนนี่ฮะราคาหน้าป้ายเราตั้งขายอยู่ที่ 415,000 นะครับวีโก้4ประตู 3.0G เกียร์ธรรมดา 4 wheel นะครับวันนี้เราขายเพียง399เท่านั้นนะครับ 399,000 ใครสนใจรีบคว้าไว้เลยราคานี้ no VAT ไม่มี VAT ชาร์จเพิ่มนะครับฟรีโอนฟรี VAT 399 เอาไปเลยนะครับ415 เราไม่ขายเราขาย399 เท่านั้นนี่ครับสวยๆเลยนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน รถสวยมากครับคุณผู้ชมนี่ครับพวงมาลัยสวยๆเนียนๆเลยนะครับรถมือเดียวนะครับย้ำว่ารถมือเดียวนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะใครได้ไปถือว่าโชคดีมากๆได้คุณภาพเกรด A แบบนี้ไปใช้งานนี่ครับ สวยๆเลยนะฮะใครหาอยู่มันไม่ควรพลาดเลย Toyota Hilux Vigo เครื่อง 3,000 ตัวท็อปขับ 4 นี่ครับตัวท็อปขับ 4 นะครับ สวยๆเลยนะฮะดูแผงประตูนะครับใส่ตัวกรอบ Kevlar มาให้บริเวณปุ่มกดต่างๆนะฮะนี่ครับผิวพรรณดีสวยงามเรียมๆเลยนะครับสวยงามเรียมๆกระจกเดิมทุกบานเลยนะฮะ โค้ดเดิมกระจกเดิมทุกบานเลยนะครับ ตัว safety ตัวนิรภัยมีนะครับตัวล็อกเด็กมีครบเลยนะครับ นี่ครับสวยงาม ภายนอกภายในสวยเรียมมากครับคุณผู้ชม นะครับริ้วรอยไม่มีเลยภายในนะฮะสวยเนียบเลยนะครับไม่แพ้กับรถปีใหม่ๆเลยนะ นี่ฮะได้ราคานี้ผมว่าคุ้มค่าแน่นอนกับ 399,000 บาทไม่มี VAT นะครับซื้อสดเอาไปเลยราคานี้ฟรีโอนให้ด้วยนะตัวท็อปขับ 4 ตัว 4 wheel ยังใช้งานได้ปกตินะครับ test เรียบร้อยแล้วนะครับหัวเกียร์ไม่มีถลอกปอกเปิดคอนโซลไม่มีถลอกนะครับนี่ครับจากราคาหน้าป้ายเท่านี้นะครับเราขายเพียง 399,000 บาทเท่านั้นดูคอนโซลนะ นี่ครับสวยงามนี่ครับ คอนโซลสวยนะครับตัวเก๊ะต่างๆก็อยู่ครบหมดเลยเห็นไหมฮะ นี่ครับคู่มือการใช้งานต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับคู่มือการใช้งานอยู่ครบหมดผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับรถมือเดียวป้ายแดงนี่ครับรถมือเดียวป้ายแดงให้ดูลำดับก่อนนะฮะนี่ครับ นี่ครับ ลำดับเป็นลำดับที่2นะครับลำดับแรกคือ Finance นะครับลำดับ2คือเจ้าของเดิมนี่ครับรถปี06นะครับได้รถมือเดียวป้ายแดงแบบนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับหายากสุดๆนะฮะสภาพแบบนี้หายากมากๆนะครับ นี่ครับหายากมากๆเลยนะครับการที่ลูกค้าจะดูแลรักษารถได้ดีขนาดนี้นะครับรถเป็นรถปี06ด้วยสภาพยังเหมือนรถใหม่ๆอยู่เลยนะครับไม่แพ้รถปีใหม่ๆเลยนะ นี่ครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะฮะกล้าการันตีว่ารถเนี่ยไม่แพ้รถปีใหม่ๆเลยใครสนใจต้องรีบคว้าไว้เลยนะครับคันนี้399เท่านั้น4ประตูยกสูงตัวท็อปขับ4เครื่อง 3,000 นะครับใส่ล้อแม็กมาให้ครบเลยนะครับล้อแม็ก22 นิ้วใหญ่ๆแล้วก็ตัวฝาท้ายปิดครอบกระบะมาให้ด้วยนะครับคันนี้ แค่นี้ยังไม่พอนะครับผมแถมคิ้วกันสาดให้ด้วยอีก4บานนะครับราคานี้ใครซื้อสดโทรมาคุยกันได้เลยนะครับฟรี VAT ฟรีโอนเอาราคานี้ไปเลยนะครับจาก 415,000 จบที่ 399,000 ฟรี VAT ฟรีโอนแถมคิ้วกันสาดเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้ service ให้อีก 90 วันนะครับดูแลหลังการขายให้อีก 3 เดือนนะครับมีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีนะครับคันนี้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับราคา 399 เท่านั้นใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ สวยมากๆเลย ด้านหน้านะครับสภาพภายนอกภายในสวยเรียมมากนะครับคุณผู้ชมนะครับเราคัดรถการันตีคุณภาพเกรด A มาให้ลูกค้าอย่างแน่นอนกระบะเครื่อง 3,000 4 wheel ใครหาอยู่นะครับ4ประตูยกสูง นี่ครับรถบ้านมือเดียวป้ายแดง หายากนะครับ สภาพรถสวยขนาดนี้หายากมากๆนะครับเดี๋ยวลองไปสตาร์ทเครื่องดูนะครับผม กระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับตัวรีดน้ำฝนขอบยางต่างๆไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวลองมาสตาร์ทรถดูนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับคันนี้เครื่อง 3,000 D4D นะฮะมาพร้อมฟังก์ชันการขับขี่นะครับเป็น 4 wheel ด้วยสวยงามมากๆเลยคันนี้ โอ้โหเครื่องนี้ฟิตสตาร์ทติดง่ายมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เลขไมล์นะครับคันนี้ปี 06 นะครับเลขไมล์ก็ใช้ไปที่ 220,000 โลถือว่าไม่เยอะนะครับรถประวัติดีนะครับเช็คระยะตลอด นะครับปี 06 ได้สภาพขนาดนี้นะครับคุณลูกค้าประหยัดเงินกระเป๋าไปได้หลายแสนเลยทีเดียวนะฮะสภาพภายในเนี่ยไม่แพ้รถปีใหม่ๆเลยครับคุณผู้ชมผมกล้าการันตีว่าคันนี้นะครับคุณภาพเกรด A จริงๆ เป็นรถบ้านนะครับเป็นรถบ้านออกห้างมือเดียวป้ายแดงได้ปี 06 สภาพขนาดนี้ถือว่าหายากมากๆนะครับใครสนใจรีบคว้าไว้ด่วนเลยนะครับคันนี้ 399 เท่านั้นนะครับ ราคานี้นะครับ 399 เท่านั้นนะครับจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับผมสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้คุณลูกค้าได้รถคุณภาพเกรด A ไปใช้อย่างแน่นอนนะครับสวยงามนี่ครับ ภายในนะครับคอนโซลต่างๆมันผิวพรรณดีมากนี่ครับคุณผู้ชมระบบแอร์เย็นนะครับผมไม่ต้องกังวลเลยนะครับเลขไมล์เดิมนะครับเลขไมล์เดิมนะไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับคอนโซลสวยเนียนกริบเลยนะครับต้องบอกว่าขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับแต่ของเจ้าของเดิมนะครับที่ดูแลรักษารถเป็นอย่างดีนะครับลูกค้าท่านใหม่ได้ไปก็สบายใจหายห่วงคนขายก็สบายใจนะฮะได้รถสวยคุณภาพเกรด A ไปใช้งานนะครับคันนี้สวยๆกันเลยทีเดียวนี่ครับ นี่ครับใครสนใจรีบเลยนะ ใครสนใจรีบเลยครับคุณผู้ชมนะครับไฟส่องสว่างด้านในนะครับที่ใส่แว่นตามีครบเลยนะครับ ตัวบังแดดต่างๆอยู่ครบหมดนะครับเพดานดูไหมฮะสวยงาม นี่ครับเพดานสะอาดสวยงามนะฮะจากราคานี้นะครับเราขายเพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะครับจากราคาตั้งขายหน้าร้านอยู่ที่ 395,000 รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับย้ำว่ารถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้นะครับคุณผู้ชมได้รถสวยๆคุณภาพเกรด A ไปใช้งานหายากมากและแบบนี้นะครับหาไม่ได้แล้วนะครับใครสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะชมรีวิวนี้แล้วนะครับสอบถามเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ 095-056-6926 รถน่าใช้มากครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับรถน่าใช้มากคุณผู้ชมไม่ผิดหวังแน่นอนการันตีเลยนะครับคันนี้ใครที่จองแล้วไม่เห็นรถนะครับเข้ารถจริงแล้วไม่สวยจริงๆเนี่ยผมยินดีคืนมัดจำเต็มจำนวนนะไม่มีการยึดมัดจำลูกค้า นะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็คืนมัดจำ นะครับรายละเอียดคันนี้อยากให้มาดูรถจริงกันอยากให้รีบจองนะครับเพราะว่าถ้าไม่จองเนี่ยไม่ทันแน่นอนเลยคันนี้นะครับสวยๆแบบนี้ค่อนข้างหายากมากๆนะครับ นี่ครับเครื่อง 3,000 4 wheel นะครับคันนี้เครื่อง 3,000 4 wheel นะรถปี 06 สภาพขนาดนี้ถือว่า เกรด A เลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ รถปี 06 สภาพขนาดนี้ถือว่าเกรด A เลย นี่ฮะ ล้อแม็ก 22 นิ้วนะครับคันนี้โอ้โห เท่มากๆเลยนะแถมเดี๋ยวแถมคิ้วกันสาดให้อีก 4 บาน นะครับหลอกมันเลยทีเดียวและได้สีดำด้วยด้านหน้าก็ใส่เป็นตัวไฟวงแหวนมาให้ นี่ครับสวยงามเดี๋ยวลองเปิดไฟหน่อยนะครับ นี่ฮะ ภายในนี้มันเรียบมากนะครับพวงมาลัยเอ่ยต่างๆเอ่ยนะครับพร้อมใช้งานสมบูรณ์มากๆนะครับเรียกว่าพร้อมใช้งานสมบูรณ์มากๆนะครับใครได้ไปคันนี้นะครับผมรับประกันความพึงพอใจเลย นะครับ คุณลูกค้าต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสวยงาม นี่ครับด้านหน้าเขาใส่ตัวไฟวงแหวนมาให้นะครับ นี่ครับเป็นไฟวงแหวนด้านหน้าแล้วมีไฟ daytime ตัวนี้เป็น LED นะครับเป็นไฟเม็ดแบบนี้นะครับ LED เขาใส่มาให้โอ้โหหล่อเลยไฟวงแหวนมาให้ด้วยแล้วก็ไฟหน้านะครับใส่ไฟโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับใส่ไฟใส่โคมไฟโปรเจคเตอร์ใส่ไฟวงแหวนใส่ daytime ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อย daytime ข้างล่างก็มีให้อีกตรงนี้นะครับนี่ครับสวยมากๆเลย นะฮะสวยมากๆเลยคันนี้นะฮะใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ครับสวยงามไฟวงแหวนติดหมดนะครับซ้ายขวาไฟ daytime ไฟ fog lamp ตัดหมอกนะครับแล้วก็ตัวไฟ daytime ด้านล่างก็มีให้อีกนะฮะนี่ฮะ สวยมากๆนะครับคันนี้ ใครสนใจรีบด่วนเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องโชว์คันนี้กันหน่อยนะครับ 3,000 D4D นะครับเป็นตัวเครื่อง 3,000 ดีเซล เกียร์ธรรมดา 4 wheel 4x4 ไปดูกันเลยครับ เอาละครับผมคุณผู้ชมเราเปิดห้องเครื่องเรียบร้อยนะฮะมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะเป็นเครื่องยนต์ D4D นะครับเครื่อง 3.0 ดีเซลนะครับปี 06 นะครับคันนี้ สายพาน timing เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับเช็คข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับคันนี้สวยๆเดิมๆเลยเครื่องยนต์นะครับไม่มีน้ำมันรั่วซึมซีลเครื่องไม่มีเยิ้มครับคุณผู้ชมนี่ครับ บอกเลยว่ารถบ้านเจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีนี่ครับเครื่องยนต์ทำงานปกติเลยนะครับระบบแอร์นะครับตัวตัดรอบต่างๆนะครับคาหน้าโค้ดคาหน้าตัวเลข5หลักยังอยู่ครบหมดเลยเม็ดอาร์คสวยเดิม นะครับเป็นเครื่อง D4D นะครับดีเซลเครื่อง 3,000 นะครับเครื่องไม่มีหลวม นะครับแบตเตอรี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับนี่ครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกติเลยนะฮะตัวเครื่องยนต์ไม่มีหลวมนะฮะผมดึงตัวก้านวัดน้ำมันเครื่องนะฮะดูนะครับ ไม่มีควันขาวเครื่องไม่มีหลวมนะฮะนี่ครับไม่มีควันขาวเครื่องไม่มีหลวมนี่ครับ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับปี 06 สวยงามระดับนางฟ้าขนาดนี้ค่อนข้างหายากนะครับคุณผู้ชมใครสนใจรีบเลยและที่สำคัญนะครับคันนี้สำเนารถนะครับรถมือเดียวป้ายแดงเป็นลำดับที่2เท่านั้นนะครับลำดับแรกคือไฟแนนซ์ลำดับที่2คือเจ้าของเดิมนะครับรถบ้านนะครับคันนี้ซื้อสดนะครับราคานี้เราไม่เก็บ VAT เพิ่มนะครับฟรีโอนฟรี VAT ให้เลย 399,000 บาทฟรีโอนฟรี VAT ให้เลยนะครับจะเลือกจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดก็ได้นะครับคันนี้โครงสร้างเดิม 100% ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายมาแน่นอนนะครับการันตีรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนี่ครับ สวยๆเลย นะครับได้ตัวท็อปขับ4ด้วยนะครับคันนี้ใครหาอยู่นะครับใครที่ชื่นชอบรถกระบะ4ประตูนะครับอยากได้ตัวท็อปขับ4นะฮะเป็นตัว 4 wheel แบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับสวยงามโครงสร้างภายในภายนอกสวยเรียมๆเลยนะครับได้ล้อแม็กนะครับขนาด 22 นิ้วมาให้ด้วยนะครับคันนี้ใส่ล้อแม็กมาให้หล่อๆเลยพร้อมตัวฝาท้ายครอบกระบะนะครับมีกุญแจให้ครบนะครับฝาท้ายครอบกระบะมีกุญแจให้ครบเลยนะครับภายนอกภายในสวยเรียมเนียนนะครับผมสวยเรียมเนียนเลยนี่ครับกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับคันนี้นะครับ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับใหม่ สวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับ นี่ครับภายในให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนี่คือโครงสร้างด้านในนะครับเบาะหนังนะครับ ใหม่กิ๊กเลยนะฮะปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับคันนี้สวยน่าใช้งานมากๆนะครับแผงประตูนะครับสมบูรณ์ทั้ง4บานนะครับนี่ครับ ใส่ลายแคปรามาให้นะครับ สวยงาม นะครับใครสนใจเข้ามาดูรถจริงได้นะครับที่เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับนี่ครับภายในสวยเรียมเนียนนะครับเบาะหนังนะสะอาดสะอ้าน เพดานสวยสะอาดสะอ้าน เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับคันนี้ผมบอกเลยครับว่า สภาพดีกว่ารถใหม่หลายคันเลยทีเดียวนะครับสภาพดีกว่ารถปีใหม่ๆด้วยนะครับถึงจะเป็นปี 06 แต่สภาพดีมากๆนี่ครับ ปี 06 แต่ลูกค้าดูแลรักษาดีและรถบ้านมือเดียวป้ายแดงสภาพดีมากๆนี่ครับล้อแม็ก มาพร้อมยาง Bridgestone นะครับใส่ล้อแม็กขนาด 22 นิ้วเลย นะครับมาพร้อมยาง Bridgestone ซีรีส์ยางก็ 285/45 R22 มาพร้อมยาง Bridgestone นะครับนี่ครับไฟท้าย สวยงามแบบนี้เลยนะครับเป็นกรอบไฟท้ายรมดำนะฮะนี่ครับสวยงามเท่ๆนี่ครับสวยงามนี่ฮะ ใครสนใจใครได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนกันชนท้ายไม่มีบุบนะครับไม่มีบุบสลายไม่มีแตก นะครับสวยงามโลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะ Hilux ตัว G Vigo นะครับคันนี้เป็นตัว Vigo ปี 06 นะครับไฟท้ายติดหมดนะครับ สวยงามแบบนี้เลย ฝาครอบกระบะนะครับผมใช้งานได้ปกติเลยมีกุญแจให้เรียบร้อย นี่ครับฝาครอบกระบะ มีกุญแจให้เรียบร้อยโลโก้ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่แหละฮะ ราคา 415,000 เราไม่ขายนะครับเราขายเพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ Toyota Hilux Vigo ปี 06 ราคา 399 นะครับได้ตัวเครื่อง 3,000 4 Wheel ด้วยใครหาอยู่รุ่นนี้รีบสอบถามเพิ่มเติมเข้ามานะครับเบอร์โทรศัพท์ 095 056 6926 ครับ ได้ชุดโคมเลนโปรเจคเตอร์ไฟวงแหวนไฟ daytime LED ฝาครอบท้ายกระบะนะครับแล้วก็ล้อแม็ก 22 นิ้วนะครับตัวไฟท้ายใส่ไฟท้ายรมดำมาให้ชุดแต่งก็หลายบาทนะใครสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่สำคัญคันนี้เป็นรถบ้านออกห้างมือเดียวป้ายแดงนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครไม่พลาดทุกคลิปรถสวยอย่างเช่นคันนี้เป็นต้นวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนในเพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาด่วนนะครับก่อนจะติดจองไปเสียก่อนนะครับติดจองไปแล้วเสียดายแย่เลยนะครับรถสวยๆรถบ้านเกรด A แบบนี้นะครับผมมีเข้ามาไม่บ่อยนะครับถ้าใครสนใจอย่างไรรีบคว้าไว้นะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสวัสดีครับ